แม่เก่งอังกฤษแต่ไม่มีปัญญาสอนลูกฟังคลิปนี้ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่เป็นแม่ที่มีความรู้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว อาจจะจบเฉพาะทางมา อาจจะเรียนสูง บางคนจบเอกอิง บางคนจบอักษร บางคนจบปริญญาโท บางคนอาจจะจบเมืองนอก แต่ก็ไม่สามารถสอนลูกพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วพอวันเวลาผ่านไปนั่งไถฟีดโทรศัพท์ เห็นคุณแม่บ้านนั้นก็สอนได้ เห็นแม่บ้านนั้นเขาศึกษาภาษาอังกฤษด้วยตนเอง แล้วเขาก็สามารถทำให้ลูกตัวเองพูดภาษาอังกฤษได้ คุณก็เกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยทำไมฉันสอนไม่ได้วะ หรือว่าฉันเก่งไม่พอ หรือว่าลูกฉันเก่งไม่พอ คุณจะต้องฟังคลิปนี้ให้จบ ก่อนอื่นเลย ไก่ต้องบอกว่า คุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของภาษาอังกฤษค่ะ สิ่งที่คุณติดอยู่ก็คือข้างในค่ะ ลูกของคุณนะคะจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการภาษาอังกฤษ แต่เขาต้องการความรักและหน้าที่ ก่อนน้องมิวสิกก็ไม่ชอบให้ไก่พูดภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่เคล็ดลับที่ไก่สามารถสอนให้น้องมิวสิกพูดภาษาอังกฤษได้ก็คือ ไก่ใช้ความเข้าใจและหน้าที่ค่ะ ไก่สมมุติตัวเองว่า เอ้ย ถ้าฉันเป็นน้องมิวสิก หรือฉันเป็นลูก ฉันอยากจะได้ครูแบบไหน คุณจะต้องสังเกตลูกของคุณว่าเขาชอบอะไร ไม่ชอบอะไร แล้วคุณก็พยายามเป็นสิ่งนั้นค่ะ แล้วถ้าใคร get ในสิ่งที่ไก่พูดนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำว่า get มาด้านล่างคอมเมนต์นี้ หรือถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไร สามารถพิมพ์มาสอบถามไก่ด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้ค่ะ และคลิปนี้ไก่ก็มีเพียงเท่านี้ พบกับไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ